กราบสวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล จะพาทุกท่านมารู้จักกับทศชาติชาดกพระชาติที่สาม คือสุวรรณสามชาดก ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่า ทศชาติชาดก เป็นชาดกที่สำคัญ กล่าวถึงสิบชาติสุดท้ายของพระโพธิสัตว์ ก่อนจะเสวยพระชาติมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าหรือเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งพระชาติที่สามนี้ มีคติธรรมเกี่ยวกับการบำเพ็ญบารมี ว่าด้วยเรื่องของความมีเมตตาจิต ซึ่งจะทำให้ชีวิตสุขสงบได้ โดยไร้ภยันอันตรายใดๆ เมตตาธรรมคือ เกราะแก้วมิให้ผู้ใดทำร้าย ถึงแม้จะตกอยู่ในภาวะคับขันก็ย่อมจะแคล้วคลาดปลอดภัย ซึ่งเรื่องย่อของพระชาติที่สาม มีดังต่อไปนี้ค่ะ พระชาติที่สาม สุวรรณสามชาดก เป็นเรื่องราวในอดีตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงบำเพ็ญเมตตาบารมีคือ การแผ่เมตตาจิตให้สรรพสัตว์ทั้งปวงเป็นสุขโดยทั่วหน้ากัน ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ที่มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ โดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะ เพศ วัย หรือเผ่าพันธุ์ใดๆ เพราะท่านคิดว่าสัตว์โลกคือเพื่อนร่วมทุกข์ ร่วมเกิด ร่วมแก่ ร่วมเจ็บ และร่วมตาย ดังนั้นท่านจึงมีความปรารถนาจะนำพาหมู่สัตว์ ไปสู่นิพพาน ในพระชาตินี้ พระโพธิสัตว์สุวรรณสาม ได้บำเพ็ญเมตตาบารมีอย่างยิ่งยวด แม้ว่าจะถูกประทุษร้ายจนสิ้นชีวิตก็ตาม การสร้างบารมีของพระโพธิสัตว์ในพระชาตินี้ จึงเข้าทำนองว่า ยอมตายไม่ยอมไร้น้ำใจนั่นเองค่ะ ในอดีตกาล มีฤาษีชื่อ ทุกุลฤาษี และปาลิกาฤาษีนี อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งวันหนึ่งท้าวสักกะก็ทรงเล็งเห็นว่า ฤาษีทั้งสองจะมีภัย จึงเสด็จมาแนะนำให้ทั้งคู่มีบุตรไว้คอยช่วยดูแล โดยให้ทุกุลฤาษีใช้มือลูบท้องของปาริกาฤาษินีในช่วงที่มีฤดู เพียงแค่นี้ นางก็จะตั้งครรภ์ เมื่อเวลาผ่านไปสิบเดือน ฤาษินีก็คลอดบุตร ผู้มีผิวพรรณเปล่งปลั่งดั่งทองคำ ให้ชื่อว่าสุวรรณสาม วันหนึ่งขณะที่สุวรรณสามอายุสิบหกปี บิดาและมารดาถูกงูที่อาศัยอยู่ในจอมปลวกพ่นพิษใส่ จนทำให้ตาบอดทั้งสองข้าง นับจากนั้น สุวรรณสามก็ปรนนิบัติดูแลบิดามารดาเป็นอย่างดีเรื่อยมา สุวรรณสามเป็นผู้ที่แผ่เมตตาอยู่เป็นประจำ ด้วยเมตตาจิต จึงทำให้ฝูงสัตว์ป่านานาชนิด พากันเดินตามสุวรรณสามไปในที่ต่างๆ วันหนึ่ง สุวรรณสามไปตักน้ำในแม่น้ำ ขณะนั้น พระเจ้าปิละยักขราช ทรงดักซุ่มรอล่าเนื้ออยู่ ทรงเห็นสุวรรณสาม มีผิวพรรณดั่งทอง แวดล้อมด้วยฝูงสัตว์ ก็ทรงสงสัยว่า เป็นนาคหรือเทวดากันแน่ จึงทรงยิงลูกศรอาบยาพิษเข้าใส่ เพื่อยับยั้งไว้มิให้หนีหายไป แม้สุวรรณสามทราบว่า พระราชาทรงยิงลูกศรใส่ตน ก็มิได้คิดเคืองโกรธแต่อย่างใด ยังคงมีจิตเมตตาอยู่เสมอ และได้สนทนากับพระราชาด้วยวาจาอันไพเราะ ก่อนที่สุวรรณสามจะสิ้นสติไป พระราชาทรงรับปากจะดูแลบิดามารดาของสุวรรณสามไปตลอดชีวิต ต่อมา เมื่อทุกุลฤาษีและปาลิกาฤาษินีทราบว่า พระราชาทรงยิงลูกศรใส่สุวรรณสาม ก็มิได้โกรธเคือง แต่ทูลขอร้องให้ทรงนำพวกตนไปยังร่างของสุวรรณสาม เมื่อไปถึง ทั้งคู่ต่างคร่ำครวญอยู่กับร่างบุตรอย่างน่าเวทนา จากนั้น ปาริกาฤาษินีและทุกุลฤาษีได้อธิษฐานเอ่ยปากอ้างคุณงามความดีของสุวรรณสาม ร่วมกับแรงอธิษฐานของนางเทพธิดา พระสุนทรี ผู้เป็นมารดาในอดีตชาติของสุวรรณสาม ทำให้สุวรรณสามฟื้นขึ้นมาและไม่มีบาดแผลใดๆ อีกทั้งดวงตาของฤาษีและฤาษินี ก็กลับมองเห็นได้ดังเดิม จากนั้นสุวรรณสามได้ถวายโอวาทแด่พระราชา ให้ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมสืบไป ด้วยคติธรรม การบำเพ็ญเมตตาบารมี ว่าด้วยเรื่องของความมีเมตตาจิต ซึ่งจะทำให้ชีวิตสุขสงบได้ โดยไร้ภยันอันตราย เมตตาธรรมคือเกราะแก้ว มิให้ถูกผู้ใดทำร้าย ถึงแม้จะตกอยู่ในภาวะคับขัน ก็ย่อมจะแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อได้ฟังพุทธประวัติ เรื่องของคติธรรมบำเพ็ญบารมีนี้ ทุกท่านลองคิดกันดูไหมคะว่า ถ้าหากเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ สังคมเราจะน่าอยู่ขึ้นอีกมากแค่ไหน ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่า คำสอนทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นเรื่องล้าหลัง ยิ่งสังคมของคนในยุคปัจจุบัน ที่มีแต่ความแข่งแย่งชิงดีกัน ทำให้ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นั้น ค่อยๆลดและหดหายไปตามกาลเวลา เหลือเพียงการเอาตัวรอด ในทางพระพุทธศาสนา แท้จริงแล้ว ในเรื่องของความเมตตา คือสอนให้เรามีความเมตตา สิ่งนั้นคือ สอนให้เรามีความรักต่อชีวิตมนุษย์ และสัตว์ทั้งปวง สอนให้เราไม่มีการเบียดเบียนชีวิตผู้อื่น ทั้งมนุษย์และสัตว์ ความเมตตา จึงเป็นหลักธรรมอันหนึ่งของชีวิตคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ เน้นให้เราเกิดความรักระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทำให้สันติสุขบังเกิดขึ้นด้วย ซึ่งธรรมขึ้นอยู่กับผู้ใด ผู้นั้นย่อมบรรลุความเจริญทั้งกายและใจ โดยไม่เลือกชั้นวรรณะ ไม่เลือกเพศ ไม่เลือกความยากจนหรือความมั่งมี และไม่เลือกอาชีพ ในวันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขอเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นข้อปฏิบัติที่พึงกระทำ เพื่อความสุขและความสงบของบ้านเมือง ของผู้คนในสังคม ให้เราอยู่กันอย่างสันติสุข มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตาจิตของความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า สิ่งที่เรานำมาฝากทุกท่านในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อย และถ้าหากการนำเสนอข้อมูลผิดพลาดประการใด ทางพุทธปัญญาแชนแนล ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และที่สำคัญ ต้องขอกราบขอบพระคุณแหล่งที่มาของข้อมูล ที่ได้กรุณาให้ทางช่องพุทธปัญญาแชนแนล ได้มีส่วนเผยแพร่พระพุทธศาสนาในครั้งนี้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาชาแนลด้วยนะคะ